ห้องสมุดคอลฟิลด์เพื่อคนตาบอดแห่งประเทศไทย เสนอ วรรณกรรมเรื่อง คืนฟ้าหนาว
คืนฟ้าหนาว ของอำนาจเย็นสบาย คืนพระจันทร์เสี้ยวกลางผืนฟ้าระยับดาว แสงนวลขาวเรืองรองอาบลำน้ำกว้างใหญ่ทอดยาวคดเคี้ยวและเห็นอยู่รางๆ ริมสองฝั่งทะมึนทึบด้วยกอจากแนวไม้ แต่บางตอนฝูงหิ่งห้อยเกาะกิ่งใบลำพูนขยับปีกกระพริบแสงวูบวาบราวกับถูกประดับด้วยดวงไฟดวงเล็กๆนับพันนับหมื่นในคืนแห่งการเฉลิมฉลอง เงียบสงบ ไม่มีเสียงลอนคลื่นโหมกระทบฝั่ง ไม่มีเรือหาปลาตามไฟพายแจวกระทุ้งหาปลาตามชายเฟือย กอลำเจียกและพุ่มแพผักโป่ง ไม่มีเรือเมืองบรรทุกสินค้า รับผู้โดยสารวิ่งล่องข้ามจังหวัด ไม่มีเรือยนต์ลากจูงเรือขนาดใหญ่เพียบแปร่โยงยาวนับสิบสิบลำสวนผ่าน ท้องน้ำยามนี้ช่างราบเรียบเหมือนหลับไหล ดึกมากแล้ว จันทร์เสี้ยวดวงเดิมคล้อยตัวเคลื่อนต่ำพร้อมๆกับสายน้ำรินไหลเอื่อยๆจากทิศเหนือลงสู่ทิศใต้ วูดจากโรงสีบอกเวลายามสามทอดเสียงกังวานแว่วมาแต่ไกล ในขณะที่เสียงครางกระหึ่มของเครื่องยนต์ดังใกล้เข้ามา มีเสียงโค้งหลังคาสังกะสีท้ายเรือบรรทุกข้าวถูกผลักเลื่อน และเผยให้เห็นร่างของชายคนหนึ่งเคลื่อนไหวอยู่ท่ามกลางแสงสว่างวับแวมจากตะเกียงรั้วปล่องจับเขม่าเป็นจ้ำๆอิน อินไออินเฮ้ยตื่นตื่นตื่น กลางเรียกดังขึ้นดังขึ้นจนกระทั่งเขาต้องใช้เสียงตะโกน เร็วสิวะไอ้นี่ขี้เศร้าชิบหายเลย กลางบนงึมงำเมื่อเห็นอินลุกขึ้นมานั่งงงๆ อินขยับตัวคลานไปที่กราบเรือใช้มือขวาวักน้ำเย็นจากแม่น้ำขึ้นมาล้างหน้าขับไล่ความง่วง แรงกระเพื่อมทำให้ลูกปลาตัวเล็กๆกระโดดพลอยจนตัวลอยพ้นผิวน้ำด้วยความตระหนก ไอ้โปรด ไอ้โปรดเรียกหน่อยสิโอ้ไอ้นี่คนนึงขี้เศร้าจริงเว้ย กลางค่อยๆประคองร่างลูกชายวัยหกขวบขยับเลื่อนไปยังอีกมุมหนึ่ง จากนั้นเขาจึงงัดแงะกระดานปิดท้ายเรือด้วยสันมีด เพียงแค่กระดานเผยอกลิ่นอับเหม็นของขี้แมลงสาบผสมกับกลิ่นน้ำเรือเน่าก็โชยฉุน กลางทำจมูกฟุดฟิตขณะหย่อนตะเกียงก้มหัวลงไปดู ทุย กลางถมน้ำลายใส่ท้องเรือเหมือนขัดใจ เมื่อเหลือบเห็นแมลงสาบนับสิบวิ่งกันพล่านกับหนูขนาดเกือกสองสามตัวกระโจนแผลวหลบเข้าหลืบซอก ไม่มีอะไรผิดปกติ น้ำเรือยังขุ่นคล้ำดำเหม็นไม่มีน้ำใสๆอันเกิดจากเรือรั่วให้เป็นที่วิตกกังวล กลางผิดกระดานท้ายเรือไว้ดังเดิม อินเลี้ยงอยู่ท้ายข้าจะไปอยู่หัวเองอ๋อล้างเสาหลักให้มันเกลี้ยงๆหน่อยนะ กลางพูดพลางโน้มตัวลงไปที่ท้ายเรือ มือข้างหนึ่งเอื้อมคลำโซ่ผูกระหว่างตัวเรือกับหางเสือ เขาจับหางเสือเขย่าไปมา ทุกอย่างอยู่ในสภาพแข็งแรง เดือยเหล็กจากหางเสือยังร้อยอยู่ในรูเหล็กมั่นคง พร้อมที่จะเผชิญกับการโยกคัดและสู้กระแสน้ำพัด เสียงเรือยนต์ดังใกล้เข้ามา พอพ้นคุ้งน้ำแสงจากตะเกียงปล่องเขียวกับปล่องแดงบนหลังคาก็ปรากฏชัด ท่ามกลางความมืดสลับกับแสงไฟจากกระบอกไฟฉายพุ่งกราดมายังเรือที่กลางยืนอยู่ และเพียงชั่วครู่ เรือยนต์ลำนั้นก็แล่นตีโค้งมาจอดขนาบข้าง กลางคว้าตะเกียงรั้วเดินไต่กราบเรือใช้เท้าราบผิวน้ำไปเรื่อยๆจนถึงหัวเรือ เขาแขวนตะเกียงดวงนั้นไว้ตรงขอเกี่ยวเหล็กใต้หลังคาแล้วก้าวเดินมายังเสาหลักกลมใหญ่ ขนาดเกือบเท่าโคนขา กลางปลดโซ่ออกใช้สองมือบิดโยกไปมาเพื่อให้ง่ายต่อการถอนจากนั้นเขาก็ก้มตัวโน้มดึงเสาหลักกระชับแนบร่องไหล่ก่อนจะสูบลมเข้าปอดเต็มที่และกลั้นใจถอนเสาหลักอย่างแรง เฮ้ย โคลนดูดชิบหาย เขาบ่นงึมงำอยู่ในลำคอ กว่ากลางจะถอนเสาหลักแล้วเสร็จใบหน้าและกลางหลังของเขาก็เริ่มเปียกชื้นไปด้วยเหงื่อ กลางยังคงทำงานต่อไป เขาเสาหลักขึ้นพาดกับหูกระต่ายพลางกดและปล่อยปลายเสา เสียงโคนเสาหลักกระแทกพื้นน้ำดังตูมตูมสักครู่ กลางก็ลากเสือกมันไว้ในเรือเหนือกองข้าวเปลือกใต้หลังคา เรือยนต์เข้าเกียร์ถอยหลังมาจ่อที่หัวเรือบรรทุกข้าว กลางปล่อยเชือกยาวสุดเลย เถ้าแก่ซึ่งเป็นคนขับเรือตะโกนสั่งแทรกมากับเสียงระเบิดของเครื่องยนต์ยี่ห้อยันมา กลางพยักหน้ารับขณะคว้าปลายห่วงเชือกกระโดดไปคล้องเสาหลักท้ายเรือยนต์เขากระโดดกลับมายังเรือลำเดิมสองมือคว้ากลุ่มเชือกมะนิลาเรียงซ้อนเป็นวงกลมโยนลงแม่น้ำโดยเหลือปลายเชือกไว้ส่วนหนึ่ง เรือยนต์เข้าเกียร์เดินหน้าช้าๆรอเวลาให้กลางผูกรัดหัวเรือให้แน่น อินเสร็จยัง กลางตะโกนถามเสร็จแล้ว อินตะโกนตอบ พอเชือกโยงยาวยี่สิบวาเริ่มตึงกลางก็คว้าตะเกียงมาถือไว้ในมือโบกสายให้สัญญาณเร่งเครื่องออกเรือ คันเร่งถูกเหยียบจมลึกลงไปทีละน้อยทีละน้อย เครื่องเรือยนต์ระเบิดเสียงถี่ยิบดังก้องเวิ้งน้ำเรือบรรทุกข้าวเปลือกขนาดยี่สิบเกวียนเคลื่อนตัวตามเรือยนต์สู่ทิศใต้อย่างช้าๆด้วยความหนักอึ้งจนหัวเรือยนต์โยกส่ายไปมา เกลียวน้ำวนที่พุ่งพล่านเกิดฟองออกมาจากท้ายเรือด้วยกำลังใบจักรคมกริบ ควงหมุนตัดผืนน้ำส่งเสียงดังโครกคราก กระแสน้ำพุ่งพล่านปะทะหัวเรือบรรทุกผลักแยกพื้นน้ำออกเป็นแนวคลื่นสองข้างลำเรือใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น เกือบสิบนาทีเรือทั้งสองจึงเข้าสู่ระดับความเร็วปกติ ครางยืนดูความเรียบร้อยโดยไม่ลืมคว้ากระป๋องจ้วงตักน้ำขึ้นมาสาดล้างไล่ละอองค้างหัวเรือจนสะอาด จากนั้นเขาก็เดินไต่เลาะกราบเรือไปยังตอนท้ายโดยทิ้งตะเกียงรั้วไว้ที่ขอเกี่ยวเหล็กใต้หลังคาหัวเรือ เป็นสัญญาณเรือโยงยามค่ำคืน อ้าวไอ้โปรดตื่นแล้วเหรอ น้ำเสียงของกลางประหลาดใจเมื่อเห็นเงาตะคุ่มของบุญโปรดยืนคู่อยู่กับอินรางๆ ตื่นเมื่อกี้เนี่ยเสียงเรือมันดังจังเลยนะพ่อ เออมันก็ดังอย่างนี้ ขอลองถือท้ายหน่อยนะ บุญโปรดร้องขออินพลางยื่นมือเล็กๆไปจับพังงาสูงเกือบท่วมหัว จะไหวเหรอวะไอ้โปรด อินทัดทานแต่ถ้าเองจะลองก็ได้ ไอ้โปรดเองลองดู อินทำท่าปล่อยมือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฉแล้ว กลางตะโกนลั่นขณะบุญโปรดเซเสียหลักเพราะมิอาจคัดต้านกระแสน้ำพัดได้ อินจึงต้องทำหน้าที่น้าวพังงากลับสู่ที่เดิม เองยังเล็กนักรอให้โตกว่านี้หน่อยเหรอวะแต่ขี้คลานพอถึงวันนั้นเข้าจริงๆเองจะขี้เกียจเหมือนข้า อินพูดด้วยความรู้สึกที่กำลังเกิดขึ้น ไอ้โปรดถ้าเองง่วงก็ไปนอนเถอะอีกนานกว่าจะถึง กลางบอกลูกชาย นานแค่ไหนพ่อ ก็เช้าละ พ่อพูดพลางเปิดกระป๋องน้ำมันแอนโนนซึ่งบรรจุยาเส้นและใบจากออกมามวนสูบ เรือยนต์ลำหน้ายังคงระเบิดเสียงกึกก้องและลากเรือบรรทุกข้าวเปลือกเพียบแปร่ปะทะสายน้ำดังอู้ซ่าอู้ซ่าไปข้างหน้า เกล็ดประกายไฟที่แลบออกมาจากปล่องบนหลังคาตัดกับความมืดเหมือนดอกไม้ไฟแตกปะทุ แรงลมกลางลำน้ำพัดโกรกมาเป็นระลอก หอบเอาความเย็นฝุ่นละอองค้างหลังคาพุ่งใส่จนทุกคนที่อยู่ท้ายเรือต้องกลั้นลมหายใจยีตาและเบือนหน้าหนี แหมถ้าไอ้โปรยมาด้วยก็ดีสิ บุญโปรดหมายถึงพี่ชายคนเดียวของเขาซึ่งเป็นทั้งพี่ที่ใกล้ชิดเพื่อนเล่นที่สนิทสนมและเป็นทั้งผู้ที่ชอบเห็นบุญโปรดเป็นที่ซ้อมเตะก้นเคกหัวเล่นในบางเวลา พ่อจะไปไหนกันเนี่ยไอ้โปรยมันเคยไปแล้วยัง บุญโปรดนั่งลงใกล้ๆพ่อ เคยอ้าวเอ็งหายกะ ง่วงก็ไม่นอนซะ พ่อเอามือลุ้นหลังเจ้าลูกชายคนเล็ก บุญโปรดเองชักง่วงจึงลุกขึ้นก้าวเดินไปล้มตัวลงนอนที่พื้นกระดานใช้ผ้าขาวม้าห่มคลุมร่าง ก่อนหลับตาเขาเหลือบมองขึ้นไปเบื้องบน เหมือนมีผืนฟ้าประดับดาวห่มคลุมให้อีกชั้น หนึ่ง สองสาม บุญโปรดเพ่งนับดาวทีละดวงทีละดวง แล้วก็ต้องเริ่มต้นนับใหม่ด้วยจำไม่ได้ว่าดวงไหนนับแล้ว ดาวทำไมมันถึงมีมากมายอย่างนี้ เปลือกตาของบุญโปรดเริ่มเลื่อนลงมาช้าๆและปิดสนิทในที่สุด กลางยังคงนั่งสูบบุหรี่ใบจากเงียบๆบนหูกระต่ายท้ายเรือ สายตาของเขามองฝ่าความมืดไปข้างหน้าอย่างใช้ความคิด นานๆหนกลางจึงเหลือบมองลูกชายซึ่งพลิกตัวนอนคุดคู้มองเห็นรางๆสักครู่หนึ่ง บุญโปรดเป็นลูกชายคนเล็กอายุเพิ่งหกขวบเรียนอยู่ชั้นป หนึ่ง อ่อนกว่าบุญโปรยลูกชายคนโตสี่ปีซึ่งขณะนี้มันอยู่ชั้นป สี่แล้ว ไอ้โปรยมันลูกพ่อไอ้โปรดมันลูกแม่นี่ว่า เพื่อนบ้านมักจะพูดเปรยขึ้นมาบ่อยๆ มันก็มีส่วนถูกอยู่บ้างตรงที่บุญโปรยพี่ชายเป็นคนเอาเรื่องตั้งแต่เล็ก เด็กรุ่นราวคราวเดียวกันอย่าได้ท้าทายหรือรังแกมันบุญโปรยไม่เคยยอมใครชนิดที่ต่อยกันแล้วร้องไห้จ้าหรือวิ่งร่ามาฟ้องพ่อแม่อย่าได้หวัง ผิดกับบุญโปรดที่นอกจากจะมีรูปร่างบอบบางจิตใจบางครั้งก็อ่อนไหวจนพ่อรู้สึกเป็นห่วงแทน แกละชอบใช้ไอ้โปรดทำงานหนักตัวมันเล็กแค่นี้ไม่เห็นหรือไง ไม่มีใครนอกจากแม่ที่คอยปรามพ่อจนบุญโปรดแทบจะไม่มีโอกาสไปไหนกับพ่อบ่อยนัก ยิ่งถ้าเดินทางไกลด้วยแล้วกว่าพ่อจะหว่านล้อมสำเร็จก็ต้องใช้เวลากันอยู่นาน เออเออโอกันเอาไว้อีกหน่อยเถอะมันจะเสียคนเพราะแก เวลาพ่อไม่พอใจพ่อก็ว่าแม่เอาบ้างเหมือนกัน พอใช้ทำงานแล้วคว้าหนังสือมาอ่านเอาการบ้านขึ้นมาทำเลยนะ บุญโปรดก็ไม่หยอกขี้เกียจขึ้นมาคราใดก็งัดลูกไม้นี้ขึ้นมาใช้ อ้าวลูกขยันไม่ชอบหรือไง แม่ปกป้องอีกตามเคย ขยันก็จะขยันทุกเรื่องสิไม่ใช่ขยันเรียนอย่างเดียว การงานที่บ้านมันก็ต้องเอาด้วย เป็นอย่างนี้แหละสำหรับลูกชายคนเล็กของแม่ กลางจึงเริ่มคิดหาหนทางดัดนิสัยของบุญโปรดด้วยการพยายามดึงลูกชายคนเล็กให้ห่างออกมาจากแม่ ให้มาใกล้ชิดกับงานที่เขาทำ กลางหวังว่าสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้บุญโปรดเป็นคนไม่หยิบโยงเข้มแข็งและหนักเอาเบาสู้ในที่สุด คืนฟ้าหนาว ของอำนาจเย็นสบาย กลางเริ่มคิดหนทางดัดนิสัยของบุญโปรดด้วยการพยายามดึงลูกชายคนเล็กให้ห่างออกมาจากแม่ ให้มาใกล้ชิดกับงานที่เขาทำ กลางหวังว่าสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้บุญโปรดเป็นคนไม่หยิบโยงเข้มแข็งและหนักเอาเบาสู้ในที่สุดแต่อนาคตของเจ้าลูกชายทั้งสองคนนี้เล่า โตขึ้นมันจะทำอะไรกิน กลางตั้งคำถามให้กับตนเอง ไอ้โปรยจบป สี่ แล้วมันคงจะต้องออกจากโรงเรียน จะให้มันเรียนต่อก็ไม่มีสตางค์ส่งเสีย หัวมันก็ดูท่าไม่เอาหนังสือ จะให้มันทำงานหาเงินตัวมันก็ยังเล็กน้อย แต่หากปล่อยไว้ที่บ้านให้มันเที่ยวเล่นตามอำเภอใจ ไม่ช้าก็คงกลายเป็นนักเลงหัวไม้เสียผู้เสียคน จะชวนมันออกเรือบ่อยๆอีกหน่อยก็คงไม่พ้นการเป็นลูกจ้างอย่างเขาหรืออย่างไอ้อินเด็กหนุ่มจากข้างบ้าน คิดถึงตอนนี้แล้วกลางได้แต่ทอดถอนหายใจ ไอ้โปรดก็เหมือนกัน บอบบางอย่างนั้นโตขึ้นมันจะทำงานหนักอย่างเขาได้ยังไงไหวจะให้มันเรียนหนังสือต่อเหมือนลูกคนอื่นเขาก็มองไม่เห็นหนทาง มีแต่หลวงพ่อผันสมภารวัดคุ้งคดท่านเดียวที่ทำนายทายทักให้กำลังใจ เอาหน้าโยมกลาง ไอ้ลูกชายคนนี้เวลาตกฟากของมันตรงกับลูกของโยมเมียนเลย ให้ชื่อว่าบุญโปรยก่อนแล้วกันมันเป็นมงคลดี กลางยังจำคำพูดของหลวงพ่อผันที่เขาเคารพนับถือได้ ก็แปลกที่ลูกชายคนโตของเขาช่างเกิดพร้อมกับลูกผู้ใหญ่เมียนเศรษฐีที่ดินนับร้อยไร่พอดี ไม่แน่นะโชควาสนาของมันอาจจะดีเหมือนลูกผู้ใหญ่ก็ได้นะ แหวนผู้เป็นแม่ดูจะชื่นชอบชื่อที่หลวงพ่อตั้งให้และเชื่อเรื่องโชคลางอยู่ไม่น้อย กลางนั่งมองแหวนเมียรักที่เขาอุตส่าห์หอบหิ้วพาหนีมาด้วยกันกำลังประคองลูกน้อยกอดแนบอก มือข้างหนึ่งก็ลูบไล้แผ่นหลังอ่อนนุ่มแผ่วเบา แต่กลางอดคิดไม่ได้ว่า ชีวิตของผู้ใหญ่เมียนต่างไปจากชีวิตของเขาราวฟ้ากับดิน ลูกผู้ใหญ่เกิดบนกองเงินกองทองเกิดได้ไม่กี่วันก็เลี้ยงพระทำบุญฉลอง ส่วนลูกของเขาเหมือนเกิดบนกองดินกองทรายที่อย่าไปพูดถึงชาตินี้แหละ อีกสิบชาติข้างหน้าก็ไม่รู้ว่าชีวิตจะดีขึ้นกว่านี้หรือเปล่า แต่มันก็ไม่แน่เกิดมันถูกหวยหรือได้เมียรวยชีวิตมันอาจจะดีขึ้นกระมัง กลางอดไม่ได้ที่จะเข้าข้างตัวเองด้วยการแอบเติมความหวังให้กับชีวิต กับลูกชายคนเล็ก โยมกลาง อาตมาว่าไอ้ลูกชายคนนี้ถ้าจะให้ดีมันต้องชื่อบุญโปรด แหมโยม หลวงพ่อลดเสียงเหลือพอได้ยิน เวลาตกฟากของมันนะแปลกจริงๆตรงกับลูกคนมีบุญในเมืองเขาเกิดกันพอดี หลวงพ่อเคี้ยวหมากหยับหยับแล้วโยกตัวก้มไปข้างหน้า พ่นน้ำหมากสีแดงคล้ำใส่กระโถนเกลอะเปื้อน พลางใช้สองนิ้วมือเลื่อนลูบเศษน้ำหมากติดอยู่ริมขอบปากช้าๆ เชื่ออาตมาเถอะโยม หลวงพ่อย้ำก่อนจะพูดต่อ ดวงชะตาของไอ้ลูกของโยมคนนี้มันแข็งเป็นที่พึ่งของโยมยามแก่ยามเฒ่าได้แน่ บางเวลาแม้กลางจะขาดความมั่นใจ แต่สิ่งที่หลวงพ่อทำนายทายทักกลางก็อดไม่ได้ที่จะวาดภาพชีวิตข้างหน้าไว้อย่างสวยงาม เออถ้าไอ้โปรดเป็นอย่างที่หลวงพ่อว่ามันอาจจะค้าขายร่ำรวยมีคนสนับสนุนช่วยเหลือหรือมันอาจจะเรียนหนังสือได้ดิบได้ดีเป็นใหญ่เป็นโต ชีวิตของเขาและครอบครัวอาจจะสุขสบายเหมือนคนอื่นๆก็ได้ ส่วนแหวนผู้เป็นแม่นั้นไม่ต้องพูด นางพอใจกับชื่อลูกชายคนเล็กไม่แพ้คนโตทั้งคล้องจองกันทั้งความหมายดีอีกทั้งคำทำนายทายทักก็เหมือนกับหยาดน้ำที่โปรยพรมหัวใจของนางให้ชุ่มชื่น แต่เมื่อกาลเวลาผ่านเลยจนถึงวันนี้ ทั้งกลางและแหวนก็ยังมองไม่เห็นความหวังในชีวิตที่จะเกิดขึ้นเป็นจริงได้เลย กลางยังคงออกเรือรับจ้างเถ้าแก่ มีเวลาเหลือก็คว้าแหออกหาปลา รับเหมาวิทดินโกยดินขึ้นหลังคันสวนแนวร่องสารพัด ส่วนแหวนนางก็ไม่ได้อยู่นิ่งเฉย ที่ดินห้าไร่เนืองแน่นด้วยกอจากถูกนางตัดมาเย็บเป็นตับจากไว้ขายสำหรับผู้ต้องการนำไปมุงหลังคา ช่างมันเถอะวะขยันทำงานไปเรื่อยๆ ชีวิตมันจะเป็นยังไงปล่อยไปตามเวรตามกรรม หมดหนทางเข้ากลางก็จบความว้าวุ่นใจด้วยความคิดอย่างนี้ แต่ไงวะอิน ง่วงก็ไม่นอนสิข้าถือท้ายเอง งีบซะหน่อยก็ดี อินปล่อยพังงาให้กลางถือแทน อินล้มตัวลงนอนไปอีกคน กลางทำหน้าที่ถือพังงาแทนอยู่คนเดียวโดยมีเสียงระเบิดของเครื่องยนต์เสียงปะทะของหัวเรือกับผืนน้ำเสียงเกลียวคลื่นม้วนตัวอยู่ในความมืดเป็นเพื่อนยามดึกของคืนนั้น ขอบฟ้าทางทิศตะวันออกเริ่มสางแล้ว ประกายแสงแห่งวันใหม่กำลังสาดทอจับขอบทิวเมฆเห็นเป็นเส้นสีทองสุกเรื่อเรือง อีกไม่นานดาวค้างฟ้าทางทิศตะวันตกคงจะถูกลบหายไปเหมือนไม่มี เถอะ ช่างมัน วันเวลาก็เป็นอย่างนี้แหละ เปลี่ยนแปลงสม่ำเสมอ ไม่มีความมืดตลอดกาล ไม่มีความสว่างนิรันดร์ ซึ่งใครก็ไม่รู้ช่างเปรียบเปรยนักว่า กาลเวลาเหมือนชีวิต ชีวิตบางครั้งมืด บางครั้งสว่าง ช่างให้กำลังใจ ช่างเตือนสติดีนัก แต่ชีวิตในความเป็นจริงนั้น คงจะมีบ้างหรอก ที่บางชีวิตสว่างไสวตลอดกาล คงจะมีบ้างหรอก ที่บางชีวิตสว่างบ้างมืดบ้าง แต่จะมีบ้างไหมเนาะ ที่บางชีวิตตลอดชีวิตแทบไม่เคยพบกับแสงสว่างเลย เรือยนต์ลำหน้าระเบิดเสียงลากโยงเรือบรรทุกข้าวอีกลำข้างหลัง ราวกับผู้มีอำนาจฉุดกระชากลากคนให้เดินตาม อย่างโลดแล่นฝ่าเวิ้งน้ำพุ่งไปข้างหน้าโดยไม่ยอมหยุดพัก ริมสองฟากฝั่งหนาแน่นด้วยต้นเตยกอจาก สมอ แนวลำพู นานๆครั้งจึงจะเห็นหมู่บ้านปลูกติดกันเป็นกลุ่ม นานๆหนจึงจะเห็นบ้านหลังใหญ่มุงกระเบื้องสลับสี บอกชื่อโคตรสกุลบนหลังคา แต่บ่อยครั้งที่มองเห็นบ้านหลังเล็กๆ มุงด้วยจากปลูกห่างกันเป็นหย่อมๆ โดยในเวลายามเช้าจะมีไอควันสีขาวมนลอยระเรื่ออ้อยส้อยอยู่เหนือหลังคา ไอ้โปรด ไอ้โปรดตื่นแล้ว อินปลุกบุญโปรดเสียงลั่น อะไรอะไรไหน บุญโปรดสลัดผ้าขาวม้าคลุมตัวออกลุกขึ้นนั่ง โน่นไปลอยๆน่ะ พ่อชี้มือไปยังฝูงนกกระยางขาวปลอด กำลังโบยบินหยับหยับด้วยสองปีกสะท้อนแสงเป็นสีเงินวับวับอยู่บนโค้งฟ้าสีครามสดใส บุญโปรดขยี้ตาด้วยแสบแสงจ้า แต่ก็ไม่วายที่จะหยีตามอง โอ้โห หนึ่งสองสามสี่ห้าว้านับไม่ถ้วนเลย ฟ้าดึกดื่นมีดาวนั้นเป็นเรื่องที่เขาเคยเห็น แต่ยามเช้าได้พบฝูงนกฝูงใหญ่เต็มฟ้าสิ มันน่าตื่นเต้นนัก มันจะหายไปไหนกันนะพ่อ ไปทำมาหากินสิวะ ก็เหมือนเอ็งกับข้านี่แหละ กลางถือโอกาสเล่าถึงชีวิตของนกกระยางออกไปซะยืดยาว พ่อ ทำไมแม่น้ำตอนนี้ถึงกว้างนักล่ะ บุญโปรดรู้สึกประหลาดใจ เมื่อเห็นสองฝั่งน้ำอยู่ห่างกันไกลลิบ มันกว้างกว่าแม่น้ำแถวบ้านของบุญโปรดถึงสองเท่าทีเดียว นี่ยังเล็กนะเอง ถ้าวิ่งต่อไปสักครึ่งวันแล้วก็แม่น้ำมันจะใหญ่กว่านี้อีกสี่ห้าเท่าเลย และแถวนั้นน่ะทั้งนากทั้งลิงแสมเต็มไปหมด กลางตอบไม่ตรงคำถาม แต่ก็สร้างความสนใจใหม่ขึ้นมาแทน แล้วแม่น้ำไปสุดที่ไหน ทะเลสิวะ ทะ ทะเล บุญโปรดทวนคำช้าๆ ทะเล ทะเลที่มีอีหลามเหรอพ่อ ดวงตาบุญโปรดเบิกโพลงด้วยความตื่นเต้น เออ นั่นแหละ แล้วมาที่นี่จะได้เห็นมันไหม ถ้านาคลิงแสมแล้วก็ได้เห็นแน่ เมื่อเช้าก่อนเอ็งตื่นก็เห็นมันสองสามตัว รอเที่ยวกลับกันแล้วกัน ยังไงยังไงก็เห็นอีกอ่ะ พ่อให้ความหวัง เมื่อสีหน้าของบุญโปรดเริ่มแสดงอาการผิดหวัง แล้วทะเลอ่ะ จะเห็นได้ไงวะ โน่นจะถึงโรงสีอยู่แล้ว อินพูดแทรกตัดบท คุ้งน้ำลิบๆข้างหน้าปล่องโรงสีก่อด้วยอิฐสีน้ำตาลเข้มชูคอตระหง่านเสียดฟ้าเหนือหลังคาซับซ้อน ไอควันสีเทาเข้มพวยพุ่งออกจากปล่องแผ่กระจายไปกว้างไกล สักครู่เสียงหวูดหวีดหวิวก็ดังก้องไปทั่วลำน้ำพร้อมๆกับไอน้ำสีขาวอันเกิดจากการเปิดท่อลิ้นแผ่คลุมไปทั่วบริเวณหลังคากว้าง เฮ้ยไม่มีเรือจอดอยู่หน้าโรงสีสักลำ กลางพูดด้วยความดีใจ ถ้ามาช้ากว่านี้มีหวังถูกตัดหน้าแง่ๆ อินว่า ไอ้โปรดเย็นวันนี้ไม่ต้องค้างคืนที่นี่ยังไงยังไงวันนี้เป็นคิวแรกแน่ กลางหมายถึงถ้าเรือมาถึงล่าช้ากว่าลำอื่นจะต้องต่อคิวหลายลำ หากเอาข้าวขึ้นไม่เสร็จก็ต้องอยู่ค้างคืนรอเอาข้าวขึ้นในเช้าวันต่อไป โปรดเดี๋ยวเอ็งอยู่ท้ายเรือกับอินอย่าเกะกะล่ะ กลางพูดจบก็ไต่กราบไปยังหัวเรือ เรือยนต์ลำหน้าเริ่มผ่อนคันเร่งลงโดยไม่ต้องขับอ้อมทอดท้ายเนื่องจากน้ำขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้ว เถ้าแก่ชักเกียร์ว่างวิ่งมาปลดห่วงเชือกออกจากเสาท้าย ในขณะที่กลางลากเสาหลักออกมาในท่าเตรียมพร้อมหยุดเรือด้วยการปักโคนเสาหลักอย่างโคลนเลนและขัดเสาหลักกับหูกระต่ายก่อนจะโหนตัวอย่างชำนิชำนาญ เรือบรรทุกข้าวขณะนี้จอดสงบนิ่งลงหลักปักหัวท้ายเรียบร้อยแล้ว แต่เพื่อความมั่นใจ กลางนำเชือกโยงเรือปีนป่ายขึ้นมาบนเขื่อนหน้าโรงสี ผูกรัดมันไว้กับโคนเสาป้องกันกระแสน้ำพัดพาเรือเฉออกจากฝั่ง จากนั้นทั้งกลางทั้งอินก็ช่วยกันปลดโซ่รัดหลังคาออก เสียงโค้งหลังคาเสียดสีได้ถูกผลักเลื่อนไปข้างหลังเผยให้เห็นกองข้าวเปลือกเหลืองอร่ามกองพูนอยู่กลางลำเรือ เขาทั้งสองยังคงช่วยกันเก็บไม้โค้งทอกระดานทอด ถังกระบุงเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆไว้บนขอเกี่ยวเหล็กข้างเรือด้านนอกและบริเวณท้ายเรือ ทุกอย่างพร้อมแล้ว ที่คนงานจับกังจะโกยข้าวแบกขึ้นชั่งสู่โกดังโรงสี บุญโปรดเฝ้ามองการทำงานของพ่อและอินไม่ละสายตา โปรดเอากระสอบนี่ไปคลุมท้ายหน่อย บุญโปรดกุลีกุจอช่วยพ่อหอบกระสอบไปปิดพื้นท้ายกันละออง กลางอินเดี๋ยวขึ้นไปกินข้าวที่โรงครัวนะ บออย่าลืมพาลูกชายขึ้นมากินข้าวด้วยก่อนแล้วกัน เถ้าแก่เดินมาเตือน เป็นเรื่องปกติที่ถ้าเรือบรรทุกข้าวมาถึงโรงสีก่อนมื้อเช้าแล้วทุกคนจะฝากท้องไว้ยังโรงสี โดยลูกจ้างจับกังไปกินกันที่โรงครัวส่วนเถ้าแก่จะแยกไปกินกับหลงจู้คนช่างข้าวบนสำนักงาน